Hi กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยนะครับกับคิวงานนะครับการ maintenance สำหรับรถที่เคยเคลือบแก้วไปแล้วนะครับคันนี้นะครับก่อนที่เราจะมา maintenance เนี่ยเคยเคลือบแก้วไปก่อนเรา แล้วก็โดนละอองสีมานะครับเป็นเรื่องเล็กเลยฮะเราสามารถเอาละอองสีออกได้ค่อนข้างง่ายนะครับถึงจะมีการลูบดินน้ำมันก็ตาม เราก็ต้องอาทำการขัดใหม่เพราะว่าการลูบดินน้ำมันเนี่ยอาจจะมีรอยเล็กน้อย แต่ไม่ต้องซีเรียสครับเราคิดเป็นค่า maintenance เท่านั้นซึ่งแสนถูกมากนะครับสำหรับคันนี้นอกเหนือจากการ maintenance แล้วเนี่ยก็จะมีการยก ช่วงล่าง แบบ ถอดล้อด้วย ยกล้างช่วงล่างแบบถอดล้อเข้าใจไหมฮะหมายความว่าเราจะมีหอยอยู่ใช่ไหมแล้วก็ยกรถขึ้นมาแล้วถอดล้อทั้งสี่ล้อเลย mark ล้อไว้ว่าล้อไหนเป็นล้อไหน และก็ล้างทำความสะอาดช่วงล่างแบบ ให้ไม่กล้าขี่เลยเดี๋ยวผมมุดไปให้ดูเล็กน้อยนะนี่นะเห็นไหมแบบนี้นะครับชอบหรือเปล่านะครับเนี่ยสะอาดสะอาดอย่างนี้นะครับ ถ้าลูกค้าชอบนะ ก็เข้ามาได้เลยนะครับนี่เห็นไหมนี่อันนี้ซุ้มล้อซุ้มล้อตรงนี้คือง่ายอยู่แล้วนี่พามาดูปีกนกนะครับสะอาดไหมฮะชอบไหมอย่างนี้ชอบนะ เห็นไหมครับ บริเวณต่างๆที่ไม่เคยคิดว่ามือจะล้วงเข้าไปได้แล้วถอดล้อแล้วเนี่ยตรงคัดตรงคัดตีสะอาดหมดเลยไหมเห็นไหมฮะอ่ะพามาดูเล็กๆน้อยๆใครที่ชอบความสะอาดอย่างนี้นะครับ เข้ามาได้เลยนะเห็นไหมพาไปดูนี่ครับ นะสะอาดอย่างนี้ครับไม่กล้าขี่เลยทีเดียวนะฮะใครที่ชอบแบบนี้นะครับใช้เวลากันนิดหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ maintenance ก็ตามขัดประทินผิวก็ตามยกล้างช่วงล่างถอดล้อก็ตามนะครับ ใช้เวลาในการทำเล็กน้อย แต่ว่าสามารถทำได้ วันนี้มิกกี้เสร็จสวยขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วย สวัสดีครับ